เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Super Sus กันนะครับผม
สอบถามหน่อยครับเล่นโหมดธรรมดานี่เห็นชื่อทุกคนเลยใช่ไหม
ฮะ ดูซิว่าเราจะได้เป็นอะไร ผู้อยู่รอด ผู้อยู่รอดคืออะไร
ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าชีวิตของ
ไป ไม่รู้ทำไมแหลกนะ เรามีตรงนี้ อ๋อมีโล่อะไรด้วยอ่ะ ครับ คนแรกเลยฮะ
อ้าวแล้วม่วงตายได้ไงอ่ะ
<laughs>
เดินตามหลัง
ทุกครับ ผมว่า
อ้าว
โคน้ำตาลคุณเคยเล่นแรงและผมอ่ะหมูไม่ได้ฆ่ากับดักนะครับ เพราะว่าตา
ไม่
นี้ไม่มีกับดัก
ไม่ใช่
สงสัยสีและเดี๋ยวท และผมก็ไม่ได้ฆ่า
ไอ้ม่วง
ปวดเอง ผมอ่ะลองเอา
ไอ้
อยู่ผมก็ตายผมยังไม่รู้อะไรเลยทำไมมันแหลกเนี่ยมันแหลกอะไรเนี่ย ผมยังไม่รู้อะไรเลยว่ามันเล่นยังไงไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันเล่นยังไงก็ไม่รู้ดิผู้อยู่รอดเนี่ยเล่นไงไม่รู้ยังไม่อยากได้เลย ลองไหม <laughs> ใช้ก็ไม่ได้ต้องเป็นอยู่รอดเท่านั้นถึงจะใช้ได้ แล้วผู้อยู่รอดมันคืออะไร ตามโอเควันนี้มาเล่นกับน้องนะนี่น้องอยู่ตรงนี้ฮะ นี่น้องตัวสีชมพู
สีขาวกับสีชมพูเป็น
เอ้ย เอา
อะไร งงฮะ เรียบร้อยน้องผมโดนโหวตแล้ว เป็นอะไรเหรอ <laughs> เรียบร้อย
ชนะ
อ้าวชนะแล้วเหรอ
เย้
โอเค ฮัลโหล
มาเร็ว ได้ยินบ้างได้ยินยัง
ได้ยินแล้วนิดนึง ได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเค เริ่มเลยไหม
ไม่อัดแล้วคลิปอ่ะ
เริ่มเลย
หนูอัด
อัดคลิปเหมือนกัน
พี่โม หนูอัดคลิป
โอเคมาตานี้เราจะเป็นตัวอะไร
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เยี่ยม มีบทหยัดตั้งเยอะเป็นลูกเรือ <laughs> นึกว่าลืมเปิดไมค์โอ้โห ลืมเปิดไมค์นี่จบเลยนะ ลืมเปิดไมค์นี่จบเลยบอกเลย มันค้างๆไงไม่รู้อ๋อต้องแก้อย่างนี้มาลืม อ้าวพบศพสีส้มสีส้มตายฮะ
เจอที่ไหน
เจอที่ไหน
ที่ห้องวงจร
ที่ห้องวงจร
สีแดงเป็น
สีแดงเป็น
ไม่สามารถเชื่อใจใครได้ฮะตอนนี้ น่าสงสัยสีแดงกับสีเขียวจังเลย น่าสงสัยอีกแล้ว <laughs> โอเคขอข้ามก่อนขอข้ามก่อนยังไม่รู้อะไร ไอ้นี่นี่ ปิดแรงหนาว่าไฟอะถามหน่อยดิโธ่ มันมองไม่เห็นนะเว้ยขี้เกียจไปแก้นะ เออ อย่ามายุ่งกับผมสีเขียวโอ้ยนึกว่าสีเขียวตาม มีตรงนี้อีก โอเคมีใครอยากมาดูเราสแกนไหม อะไรทำไมมีโดดอยู่ถึง มันดูแหลกๆยังไงนะ เจอศพอีกแล้ว
ไอ้ เขียว เจอศพที่ไหน อ่าน อ่านออกไหม
ทำไมผมสงสัย
เจอที่ไหนครับเจอที่ไหน
สีฟ้านี้ไม่ยอม
เลย
อ่านไม่เป็น
อยู่ตรงโถงครับ
ไม่ครับเขียวครับ
ฮะ
คุณไม่ช่วยใจ เพราะว่าเขียวมาจากกลางห้อง
สีเขียวจริงไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย เรียบร้อยฮะสีเขียวคือตัวแฝง เหลืออีกหนึ่งคนน่าจะเป็นสีแดง ไม่ก็สีฟ้ามันดูทำไมมันแหลกเนี่ยโอเคทำไมได้เหลือสแกน ตัวร่างกายแต่ ต้องชวนเพื่อนไปดูแก้อะไรปะเนี่ย
แล้วเด้อมันนี่ตายแล้ว
ไม่นะ
ลำ
ไม่นะ สีแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อยแก้ไม่ทัน ไง เฮ้ย พูดเดพูดเด พูดบอกให้พูด ดูซิตอนนี้เราจะได้เป็นอะไร
ยังไงก็ตามข้อมูลนี้ต้องถูกส่งมอบ
สายลับฮะเยี่ยม ตอนนี้เราได้เป็นสายลับฮะ โอ้มีนักวางเพลิงด้วยแบ็คแจ็คด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย โอ้แบ็คแจ็คนี่อันตรายมากเลยนะ อย่าอุ้ยตกใจเบิดเลย เรียบร้อย นี่หลอกมาฆ่าวะเนี่ย อย่านะอย่านะยิ่งไม่ไว้ใจอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกอะไรเนี่ยถามหน่อย โอ้โหปิดประตูหมดเลย เปิดขาจะไปทำภารกิจให้เสร็จให้หมดแล้วข้าจะได้ ไอ้ลูกศร พัดลม โอเคมีตรงไหนเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงนู้นเลย โอ้
ก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
ใครเป็น
ใช่ ฉันเป็น
น้องหายอะโอเคงั้น คลิปนี้เราไว้เท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมันยาวแหละเดี๋ยวไปต้องไปตัดอีก <laughs> โอเคเจอคลิปหน้าไปแล้วลาก่อน